แนวทางการพัฒนาที่ไปตอบสนองกับเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดซึ่ง Ranger ตัวนี้ถ้าเป็นสากลโลกนี้นะครับยังไม่มีที่ใดกล้าติดนะครับ ngv ก็ติดไปแล้วหลายสิบคันนะครับก็ถือว่าเรา ได้นำรถ Ranger รุ่นนี้มาเป็นหนูลองยานะครับ จึงสามารถที่จะทำและตอบสนอง ท่านผู้ใช้ได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ เดิมทีรถรุ่นนี้ถังนึงวิ่งได้กี่กิโลครับพี่
ถังหนึ่ง
ขับแบบสนุกสนุกเลยอ่ะ
ประมาณสี่ร้อยกว่ากว่า สี่ร้อยกว่ากิโลเคย
สี่ร้อยกว่ากิโลนะครับนี่เป็นคำยืนยันของท่านเจ้าของนะครับซึ่งผมมีลูกค้าหลายท่านบอกว่ารถคันนี้วิ่งได้ หกเจ็ดร้อย กิโลต่อหนึ่งถัง
หึ ไม่มั่นใจนะ เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> อ่าเป็นไปได้ครับถ้าถ้าขับสปอร์ตเป็นอย่างนี้จริงๆครับสี่ร้อยกิโลไม่ไม่ผิดครับ
เพราะว่า อ่า
เพราะว่า เอ่อผมพอผมซักๆเข้ามาเขาบอกเขาขับความเร็วอยู่ร้อยบวกลบ นะครับ
อ่าผมจะจะมันอ่าใช่ร้อยบวกลบ
อ่าอ่า อ่าอ่าร้อยบวกลบฉะนั้นถ้ารถที่ทำความเร็วระดับเอ่อ ร้อยยี่ขึ้นนะครับส่วนใหญ่ก็จะเหลือสี่ร้อยวีโก้ก็เช่นเดียวกันครับ สามพัน เนี่ย เอ่อถ้าตีหนักๆก็จะอยู่ที่ เอ่อสี่ร้อยสี่ร้อยบวกลบนะครับ
ห้าสามสิบห้า
แต่ถ้าเกิดว่าขับย่องๆนะครับสามารถไปแตะถึงเจ็ดร้อยกิโลได้นะครับสำหรับวีโก้ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ก็ ถือว่าเป็นการตอกย้ำตอกย้ำนะครับว่า ความเป็นจริงข้อเท็จจริงนั้นเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าหลายๆท่านบอกบอกผมว่าขับได้แปดร้อยกิโล รถคันนั้นจะถูกผมปฏิเสธการติดตั้งทันทีนะครับ ถ้าบอกว่าขับในความเร็วระดับหนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสี่นะครับ เพราะว่าติดไปแล้ว ท้ายสุดก็จะมาเล่นงานผมอยู่ดีว่าเอ้ยผมไปขับแล้ว ทำไมใกล้เคียงเดิมหรือแตกต่างกันเดิมไม่มากนะครับ ซึ่ง ในระบบรถคันนี้นะครับถ้าสี่ร้อยกิโลถ้าหลังจากติดแก๊สแล้วก็จะขยับไปที่ สองพัน กว่ากิโลนะครับ ถ้าไม่ได้ สองพัน กว่ากิโลนะครับพี่มาเล่นงานผมได้เลยนะครับ
ไปกลับเชียงใหม่ ฮะ
ได้ครับที่ไหนก็ได้ครับ
<laughs>
<laughs> ยกเว้นแต่ว่าขับในสภาพจราจรติดกับติดนะครับอันนั้นอาจจะไม่ได้นะครับ
ครับอ่า อ่าเนี่ย
เพราะนั้นเรายึดหลักในรถแท็กซี่เลย รถแท็กซี่เขาจึงต้องใช้ระยะทางบวกเวลา
อืม
สิบกิโลบางทีเจอไปชั่วโมงกว่า
อืมใช่
แท็กซี่ใช่ไหมครับ
ใช่
แต่ถ้าแต่ถ้าเกิดเราวิ่งทางโล่งอ่ะชั่วโมงนึงวิ่งได้ไปร้อยกิโล
ใช่ใช่
ใช่ไหมครับฉะนั้นเราเราจะยึดกิโลอย่างเดียวไม่ได้นะครับจะต้องยึดว่ารถเราติดนานแค่ไหน ฉะนั้นแล้ว ท่านต้องมีความละเอียดพอนะครับเพราะว่าทุกท่านที่มา complain ผมผมจะใช้หลักวิทยาศาสตร์ในการตรวจสอบนะครับเพราะฉะนั้น หลักนึก แล้ว complain นะครับศาสตร์นะครับเราจะ ไม่ยึดตามนั้นนะครับ ฉะนั้นเราจะยึดหลักของวิทยาศาสตร์เท่านั้นนะครับก็คือ เราจะนำ ถ้ารถที่ไม่มีตัวเลข real time นะครับเราจะนำขวดมาใส่หน้ารถนะครับและก็ ทำการเปรียบเทียบนะครับก็คือจะวิ่งน้ำมันให้ดูว่า ถ้าเงื่อนไขทางตรงต่อทางตรงน้ำมัน ลูกค้าบอกว่าวิ่งได้สิบกิโลแต่มาทดสอบผมจะวิ่งได้ประมาณ สิบสองถึงสิบห้า กิโลนะครับเพราะว่าเราจะทดสอบในเงื่อนไขของทางตรง ที่ท่านวิ่งได้สิบกิโลเพราะท่านวิ่งแบบเอเวอเรสต์ก็คือทั้งในเมืองและนอกเมืองนะครับก็จะได้ประมาณสิบกิโลหรือแปดกิโลถ้าติดมากๆนะครับ ซึ่งมีลูกค้าหลายๆกลุ่มนะครับที่มาติดกับเราก็บางกลุ่มก็ ขับรถวันละสิบกิโล แล้วมาขับรถขึ้นห้างจอดเนี่ยติดไปครึ่งครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงนั้นน่ะที่ขึ้นลานจอดรถน่ะหมดไปแล้วนะครับ กว่าลิตรนะครับ จอดจอดแล้วก็ขึ้นลานจอดรถจอดแล้วขึ้นลานจอดรถจอดรถติดนะครับกว่าจะขึ้นจอดได้ครึ่งชั่วโมงหมดไปเกือบสองลิตรแล้ว นะครับฉะนั้นในกลุ่มพวกนี้ก็จะมาประเมินผลในหลักเกณฑ์ ร้อยกิโลต่อลิตรก็คงไม่ได้นะครับฉะนั้นเราต้องทำความเข้าใจกันนะครับ ให้ยึดหลักแท็กซี่เพราะว่าแท็กซี่นั้นเป็นหลักสากลที่จะต้องใช้ระยะทางบวกเวลาเสมอนะครับ ก็เป็นเรื่องราวนะครับเป็น เดี๋ยวเราต้องชิดซ้ายนะครับ เดี๋ยวพี่ตบซ้ายเลยนะครับ เราต้องใช้หลักนะครับในการคำนวณในทุกๆด้านไม่งั้นระบบเราพัฒนาไม่ได้นะครับซึ่ง นอกจาก ในจุดนี้แล้วนะครับผมยังต้องกราบเรียนท่านผู้ใช้ทั้งหลายนะครับว่าการเติมน้ำมันนั้นให้หมดถังแล้วเติมทีเดียวนะครับถ้าเกิดว่าไปเติมขับร้อยสองร้อยกิโลนะครับ และก็ไปเช็คว่ารถกินเท่าไหร่นะครับ ผมรับผิดชอบคำพูดผมนะครับว่าการขับรถนิดหน่อยแล้วเติมนะครับ ถูกโกงแน่นอนนะครับ คำว่าถูกโกงก็เป็นคำที่รุนแรงนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมทั้งฝาก พี่ท่านด้วยนะครับ
ครับ
การเติมน้ำมันครั้งละห้าร้อยบาท ถ้าเราเติม ห้าร้อยบาทแล้วก็ไปจอดเซเว่นแล้วก็ถอยกลับมาเติมสี่ครั้งนะครับรวมเป็นเงิน สองพัน บาทไม่เต็มถังนะครับ แต่ถ้าเราเข้าปั๊มน้องเต็มถัง หนึ่งพันเก้าร้อย เต็มถัง
อืม
ถ้าห้าร้อยห้าครั้งไม่เต็มถังอะไรเกิดขึ้น ถ้าไม่ใช่คำว่าถูกโกง
อืมอืมอืม
ลองดูนะครับสังเกตดูนะครับคนที่เติมน้ำมันห้าร้อยบาทนะครับ เอ๊ะทำไมขับไป ชลบุรีไปกลับหมดเลย ไม่พอด้วยห้าร้อยบาท นะครับ แล้วทำไม เอ่อ
คนเติมสองพัน
เติม สองพัน ทำไมขับได้ เอ่อเกินห้าครั้งล่ะนะครับฉะนั้น ในเรื่องนี้นะครับ ไม่มีคนเข้ามาจับผิดกันนะครับซึ่งตัวผมเองในยุคแรกๆที่ผมพัฒนาเมื่อสิบปีก่อนนะครับผมก็ใช้วิธีเติมแบบนี้แหละครับ จนเกือบหมดกำลังใจเลิกพัฒนานะครับหลังจากนั้นผมก็ใช้ขวดในการตรวจจับความประหยัดนะครับและก็ก้าวสู่การนำรถไปเติมที่ปั๊มครั้งละห้าร้อยนะครับ และก็เปลี่ยนใจห้าครั้ง สองพันห้าร้อย นะครับรถผมจริงๆโดยพื้นฐานเติมไม่ได้ สองพันห้าร้อย แน่นอนนะครับเติมได้ประมาณ สองพัน บวกลบนะครับ เติมได้ สองพันห้าร้อย นั่นหมายความว่าถูกกองโกงนะครับไป ห้าร้อยบาท นะครับฉะนั้น <coughs> ผมถูกลูกค้า เล่นงานเป็นประจำนะครับว่าระบบผมหลอกลวงประชาชนนะครับ แต่ว่าเหตุเกิดเพราะถูกปั๊มโกง ผมจึงอยู่นิ่งไม่ได้นะครับจำเป็นต้องพูดคำว่าโกงนะครับ ก็ ถือว่า ผมต้องเดือดร้อนนะครับซึ่งคำว่ากล่าวหาว่าเขาโกงนะครับ จริงๆผมไม่ได้ไม่ใช่เป็นผู้ไม่เกี่ยวข้องนะครับจริงๆผมเป็นผู้เกี่ยวข้องอย่างแน่นอนเพราะว่าถ้า ลูกค้าผมถูกโกงแล้วผมถูกลูกค้าเล่นงานเพราะผมไม่ใช่ผู้ผิด ผมก็ต้องออกมาพูดนะครับว่าการเติมให้เติม ครั้งละเต็มถังนะครับไม่เติมทีละสามร้อย ห้าร้อยนะครับ จึงจะแก้ปัญหาได้นะครับแล้วเราเอาถังหนึ่งมาจดเอาไว้นะครับว่า ท่านเติม เต็มถังนะครับแล้วท่านไม่เคย ก๊าซหมดในระหว่างทางเลยนะครับท่านต้องวิ่งได้ สองพัน กว่านะครับแต่ถ้าท่านบางช่วงมีหมดนะครับ แล้วท่านเอามารวมนะครับ ไม่ได้นะครับ ฉะนั้น ลูกค้าทุกท่านที่ จะมาตรวจสอบกับผมนั่นหมายความว่าท่านต้องไม่เคยหมด ผมยังไงผมก็ต้องใส่ขวดตรวจอยู่แล้วนะครับ เมื่อใส่ขวดตรวจนะครับมันก็จะได้นะครับฉะนั้นมันก็จะลดความวุ่นวายไปนะครับการรื้อรถท่านมาตรวจสอบบ่อยๆก็ไม่ใช่เรื่องดีนะครับรถยนต์ ดีที่สุดก็คือไม่ควรรื้ออันใดอันหนึ่งเลยนะครับก็ต้องฝากย้ำเตือนนะครับถึงผู้ใช้ทั้งหลายนะครับ เป็นยังไงครับตอนนี้เราเจอสภาพจราจรติดขัด มีอุปสรรคในการขับไหมครับ
คันเร่งมันคุมไม่เหมือนกับ
มันจะไวใช่ไหมครับ
ใช่
ฉะนั้นนี่นี่
มันไม่เหมือนกับทางทางวิ่งทางตรง
ครับเพราะฉะนั้นคันคันเร่งมันจะไวนะครับฉะนั้น
ใช่คุมยากกว่า
ต้อง สร้างความคุ้นเคยนะครับมีลูกค้าหลายท่านเจอทางรถติด ยังไม่คุ้นก็ปิดก๊าซ วิ่งก็มีเหมือนกันนะครับ ฉะนั้น รถติดอย่างนี้ผมแนะนำนะครับไม่ต้องเร่งเลยครับ
ปล่อยอย่างเดียว
ปล่อยอย่างเดียวครับเพราะว่ารถมันแรงบิดสูงขึ้น พี่ไม่ต้องเร่งเลยจะไม่มีอาการอะไรเลย ซึ่งเดิมทีเราจะต้องเร่งแล้วก็ถอนใช่ไหมครับไม่ต้องเร่งครับ ไปได้เลยครับ ทันอย่างแน่นอนครับ ต้องเบรกด้วยซ้ำ
แล้วแล้วเวลานั้นมันจะขึ้น เก้าสิบเก้าจุดเก้า เพราะอะไรอ่ะ
ขึ้นตัวนี้ไม่มีขึ้น เก้าสิบเก้าจุดเก้า นะ มีแต่ศูนย์อย่างเดียวนะ ขึ้น เก้าสิบเก้าจุดเก้า นั่นหมายความว่า เก้าสิบเก้า ต่อ ร้อยกิโลเนี่ยกินไปไม่ได้หรอกครับ มันเป็นตัวเลขที่เครื่องยนต์มันงง
ขึ้นมาแล้วมันก็ลง
อ่า เครื่องยนต์ เครื่องยนต์มันงงเฉยๆมันจับไม่ทันไง เพราะฉะนั้น เอ่อ เราจะยึดหลักตอนเร่งคันเร่งจริงนะครับ กับไม่เร่ง ตอนจอดวิธีที่ดีที่สุดนะครับ ควรเข้าเกียร์ว่างนะครับ เกียร์ เอ็น เลยนะครับ เพราะว่า การจอดไฟแดงนะครับ ความเห็นส่วนตัวผมนะครับ หลายๆท่านเขาไม่ได้สอนมาอย่างนี้นะครับ ของผมมักจะบอกว่าติดไฟแดง ให้ปลดว่างนะครับ ซึ่งหลายๆศูนย์มาบอกว่าอย่าเบรกนะครับ อย่าเบรกก็เปรียบเสมือนกับเรา เอาคนมาเข็นรถข้างหลังหนึ่งคนนะครับ แล้วก็มาเข็นข้างหน้ารถหนึ่งคนนะครับ คือเขาเรียกว่าใช้แรงโดยไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำนะครับว่าทุกไฟแดงนะครับ ควรที่จะเข้าเกียร์ว่างนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่นานเราก็เหยียบเบรกแป๊บหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับ เรามาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ในการใช้พลังงาน ให้เกิดประโยชน์ กับ ครอบครัวสังคมประเทศชาติเรานะครับ อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในระบบนี้นะครับเฮียครับ ในระบบนี้ในขณะที่ลงเขานะครับ ไฟแดงจะขึ้นนะครับ ชักคันเร่งไฟแดงขึ้นก็คือหยุดจ่ายนะครับ ในระบบหยุดจ่ายตรงนี้เนี่ย
อ๋อตอนนี้หยุดจ่ายอยู่ใช่ไหม
สิ่ง ตอนตอนนี้กลับไปจ่ายน้ำมัน ตอนนี้ไม่นับ เพราะเพราะว่าเรา
อ๋อเราฟรีไว้
เราเราจอดเราจอดเครื่องเครื่องยนต์มันต้องเดินด้วยด้วยตัวมัน
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดว่าลงเขาเนี่ยล้อมาฉุดเครื่อง ไฟแดงขึ้นนั่นหมายความว่า น้ำมันไม่มีการจ่ายแก๊สไม่มีการจ่ายสองอย่างนะครับ
อืม
อย่าลืมนะครับ สองอย่างไม่จ่ายจะเอาพลังงานจากการโน้มถ่วงล้อมาฉุดเครื่อง เมื่อมาฉุดเครื่องปั๊บมันก็ได้รับอานิสงส์โดยที่ฉุดไดชาร์จด้วยฉุดแอร์ด้วย
อืม
ฉุดพวงมาลัย power ด้วยเท่ากับเราได้ใช้ฟรีสามอย่าง
อ๋อลงเขา อืม
นะครับฉะนั้นตอนถึงไฟแดงก็ดี ตอนลงเขาก็ดี
แล้วไฟแดงกระพริบกับไม่กระพริบ
ใน กับกับพริบมันก็คือเขาเรียกว่าจังหวะที่ที่แก๊สบางช่วงมันมีการทำงาน เกิดการขยับตัวเพราะว่า idle speed จากการขับเคลื่อนแอร์เนี่ยมันไปบอกระบบให้เกิดการจ่ายแก๊สนะครับ
อืม
เขาเรียกว่ามี load นะครับ
อ๋อเวลาแอร์ทำงาน
มี load มันก็จะชดเชยการทำงาน ก็อย่าไปสงสัยมันไม่เป็นไร
แล้วที่ว่าไอ้ตัว เวลาเร่งเกินรอบมันตัวตัดมีเสียงอ่ะ
มีเสียง ตอนตอนตอนอ่าผมกำหนดครับผมกำหนดที่ สามพัน ตอนนี้ผมกำหนดอยู่ที่ สามพันสี่ร้อย นะครับ พี่จะให้ผมกำหนดที่เท่าไหร่ถ้าเกิน สามพัน ผมให้พี่เซ็นเอกสารนั่นเอง
ก็เอาสามพัน
อ่า สามพัน นะครับตอนนี้เป็นมาตรฐาน สามพัน เสียงเตือนที่ สามพัน นะครับ เกิน สามพัน จะมีเสียงเตือนนะครับ เพื่อให้รับรู้ว่าขณะนี้ เอ่อ เครื่องยนต์เกิน สามพัน รอบนะครับเราเตือนให้รับรู้เฉยๆนะครับไม่ได้ทำให้เป็นปัญหาอะไรนะครับเพื่อเป็นการเตือนสตินะครับซึ่งรถญี่ปุ่นก็เช่นเดียวกันนะครับถ้ารอบเกินเขาจะเตือนเสียงให้ เพื่อ เอ่อให้รำคาญนะครับแต่ว่าถ้าเราเกิดการเร่งแซงนะครับมันจะเตือนนิดหน่อยไม่เป็นไรครับ เนี่ยมันจะเปลี่ยนช้าเห็นไหมครับ
อืม
อ่าไอ้ตรงเนี้ยให้ให้เปลี่ยนเป็นเงื่อนไข
ต้องเบาคันเร่งเบา เบาคันเร่งหน่อยนึง
อ่าเงื่อน เปลี่ยนเป็นแมนนวลเลยพี่ เปลี่ยนเป็นเลื่อนเลยอ่าพี่เปลี่ยนเป็นเลื่อนเลยเราดึงลงมาเห็นไหมมันจะนิ่ม
แมนนวลเลย
แต่แต่แต่ถ้าแต่ถ้าเกิดว่าความเร็วไม่สูงมันไม่เปลี่ยนให้นะมันจะอยู่ที่เกียร์สี่นะ
เหรอ
ที่สังเกตดูพอความเร็วได้มันจะมันจะยอมให้เราเปลี่ยนไปเกียร์ห้าได้เกียร์หกได้
นี่เกียร์ห้าอยู่
ฮะฮะ ถ้ารอบสูงกว่านี้มันจะยอมยอมไปเกียร์หกให้ รอบสูงแล้วแล้วก็ความเร็วสูงขึ้น สำหรับ Ranger ตัวนี้ผมไม่แน่ใจนักนะครับก็คงต้องหากูรูนะครับสำหรับผู้พัฒนานะครับ ซึ่งผมเองเข้าใจว่าในรถรุ่นนี้เขาออกแบบมาเพื่อให้เล่นใน รูปแบบของเกียร์แมนนวลนะครับ เพราะว่า Ranger ทุกรายจะเข้าใจดีว่าเปลี่ยนช้านะครับรวมทั้ง ท่านเจ้าของรถด้วยนะครับท่านก็มาบอกผมแต่เบื้องต้นใช่ไหมครับว่าเกียร์รุ่นนี้จะเปลี่ยนช้ากว่าปกติ
ใช่ใช่
นะครับ
ต้องค่อยๆเหยียบคันเร่งอย่าไปกดเยอะ
ครับ ครับ
กดเวลากดคันเร่งเยอะเหมือนกับคลัตช์ลื่นอ่ะมันจะไม่ไม่ไป
ครับ ครับ
เราต้องกดน้อยๆเหยียบคันเร่งค่อยๆขึ้น
ครับ ครับผม
ครับ
นะ ครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับเราบันทึกมาแล้วยี่สิบเจ็ดนาทีนะครับก็เป็นวิดีโอ ของ Ranger คันนี้นะครับซึ่ง เอ่อ เป็นการ ให้วิทยาทานกับผู้ที่สนใจนะครับและก็เป็นวิดีโอ ที่ทำเฉพาะกับลูกค้ารายนี้นะครับเพื่อที่ท่านจะได้หลงลืมเมื่อไหร่นะครับก็จะกลับไปดูที่ YouTube ได้เลยนะครับและก็สำหรับมวลชนที่สนใจอยากเรียนรู้ในระบบนะครับก็ถือว่าเป็นวิทยาทานนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านเจ้าของรถมากนะครับสำหรับในการร่วมด้วยช่วยกันในการพัฒนา ในระบบ เอ็น จี วี Diesel นะครับ
ครับ
ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ